เออไปมาสิพาไป เออผู้ใดเบิดเนาะ จ้า ไปหาเบิงไม่ไงเราอยู่ใดเราไปลองสารพันหาคนลอง
พักบ่จ้าพักบ่จ้า
ไม่ไงสมศรีเราอยู่คุมใดมันนี่
ดอกไม้บ่จ้า แม่ยายดอกไม้บ่จ้า
เออ หัวกูสิบหลุดบ่นี่
เอาบ่
ต่ำซาเล่งอยู่
เอ้ยจะไม่ขีดทีเนาะ
ไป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  ผู้ใดวะ
โอ้
ว้าย
ย
อี
เดียว
มาแต่ใดนี่
ไหนหมูเดี๋ยวกูวางลงก่อนว่ากูปวดหลังเด้
ลักมันเด้อเอาให้เบิดกระตาไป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 ลักมัน
มึงเมามีหยังกันนี่ฮึ
เอาดอก ซุบซิบขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
ลักพักมัน โอ้ยกูบอกว่ายักหัวคาตัวยังจะแพ้อยู่ จ้า รักหลายๆรักหลายๆไปลองสารพัดน้ำกูบอ
มีหยังนี่ อยู่ไสล่ะหมู
โอ้ยอยู่บ้านกระทุ่นพุ่น
อุ้ยได้มีหยังเลยล่ะ
ได้ควายหน่อยตัวหนึ่งไก่สองตัว แล้วก็อิหยังน้ำจิ้มขวดหนึ่งหมูเครื่องโล500พุ่น
ป้าคือหมูยาได้มันรักไปเนาะ
ไปไปไป
เอ้ย มูนี่ได้สิมาเบิ่งหาหมอลำบัดโรงเรียนหนองสนิทวิทยาเขาว่า
เว้ยเราอยู่ไหนเหรอเว้ยผู้หลอกสารพัด
เขาไปเรียนที่บ้านขวาไปสิ
เอ้ย ผู้หลอกสารพัดอยู่ไหนล่ะเซียว
เอ้ย
เออไปเล่นเล่นเล่น หากูก่อนกว่ากูสิรู้
เออบอกว่าอย่าตีว่าคาโต้มันแพงห่วย
ยังหัวยังหัวคาตัวแค่
เออกูเล่นกันเองกูซื้อมาหัวอย่างอยู่บักเทาสองตัวนี่ไหม
ไม่ติไม่อยากหัวไปเลย
อย่าหัวอย่าหัวคาตัวแพง มาเร็วๆ เออ หาเห็นบละเซียว ไม่
โอ๊ย มันแตก ผู้ใดวะ
2 3 4 5 6
เออเศร้า กูบอกให้เศร้า เอ้ยมานี่เอ้ยบักเทาเอ้ย
มาเอาไหมเอาไหมเอาไหม